ดูดวงชาวราศีเมถุน ให้หลบเข้าบ้าน ผีมันกลัวท่านรวย จะทำอะไรอย่าให้ใครรู้ สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาในดวงชะตา เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ขัดขวางความร่ำรวย โชคชะตาของชาวราศีเมถุน ดวงชะตาลื่นเริงสังสรรค์ แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์ จิตใจที่เป็นคนตรงไปตรงมา เด็ดขาดได้เด็ดเดี่ยวหาญอาจจะไปปะทะกับใครบางคน ไปเหยียบตาปลาเขาเข้า เขาเลยไม่ยอม เขาไม่ให้ท่านรวย ถ้าเปรียบเหมือนดังเขาก็เป็นผี นะผมความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นอยู่ภายในจิตใจของคุณ นะครับ การปกปิดซ่อนเร้น ให้ท่านหลบเข้าบ้านจะดีมาก ไม่จำเป็นต้องปะทะเสียเวลาเปล่า การที่ท่านทะเลาะหรือว่าปะทะ กับคนที่เขาเรียกว่าคนพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตพาไปหาผล ท่านต้องเลือกให้ดี ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆ แก้ไขปรับปรุง ดวงชะตาของท่านจะเกิดความแช่มชื่น โชคชะตารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ พลิกแพลงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมา อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ จะได้ค้นพบ ได้พบ ได้เจอ ได้พูดคุย ได้ต่อรอง ได้ส่งมอบพลังอันยิ่งใหญ่ The Sun ส่งผลถึงอำนาจบารมีวาสนาของตัวท่าน ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด มีโอกาส มีโชคลาภ มีเงินทอง มีบารมี มีวาสนา พระราชาแห่งเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ จะมีข่าวดี ข่าววิวาห์ ข่าวมงคล ได้เจรจา ได้ต่อรอง ได้ค้นพบ ได้พบ ได้เจอ ได้พบ ได้เจอ ได้พูดคุย ได้ต่อรอง ได้เจอเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก จะนำพาความ ประสบความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน นะครับผม ใครบางคนตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอย การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาคือท่านนั่นเอง ท่านจะได้นะครับส่งผลหนุนนำโชคชะตาการริเริ่มอาชีพใหม่ๆ การส่งผลการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่าย กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง พัฒนาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ท่านได้ค้นพบ ได้พบ ได้เจอ ได้พูดคุย นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ ครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขึ้น การค้าเจริญรุ่งเรือง ตกตำแหน่งครอบครัว ท่านจะเกิดความคล่องตัว เกิดความแช่มชื่น เกิดความราบรื่น เป็นไปได้ด้วยดี การที่ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาการลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ นะผมเศรษฐีแห่งถ้วยนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ นะผม ตกตำแหน่งยาจกให้มุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหางม้าพยองเกิดขึ้นในดวงชะตา กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันครับผมจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาอดทนอดกลั้นนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิด โชคชะตามีใครบางคนคอยกลั่นแกล้งในโชคชะตาแต่ท่านก็ตัวเอาตัวรอดมาตลอด เฮลั่นมาตลอดนะครับผมไม่รู้สึกว่าใครจะมายุ่งเกี่ยวแต่จริงๆแล้วมี นะครับผมแสงสว่างบังเกิดเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตถือดาบตั้งขึ้นรับทรัพย์รวยโชค จะมีจิตใจที่อ่อนโยนมีจิตใจที่แช่มชื่นนะครับผมระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ทำท่านไม่ได้ นะครับผมมีดปักตรงกลางใจนะครับผมมีดปักตรงกลางใจสามดาบนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันเจ็บสุดๆนะครับผมโชคชะตามุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารเมื่อถึงเวลาบุญใหญ่จะเข้ามาถามหา นะครับผมนกน้อยนำพาซึ่งโชคลาภความประสมเร็จความโชคดีจะนำมาสู่ตัวท่าน นะครับผมท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผัน สิ่งเหล่านี้มันกลัวท่านรวยท่านก็ต้องเงียบเอาไว้เพราะว่าถ้าท่านไม่เงียบจะเกิดอะไรขึ้น The Tower ฟ้าผ่าลงมาตรงกลางบ้าน นะครับผมจะยุแยงตะแคงรั่วให้พังพินาศแบบนี้เอาหรือไม่ถ้าไม่เอาจงเงียบเอาไว้จะทำอะไรก็ต้องไต่ตองให้ดีให้รอบคอบ นะครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมหัวใจพองโตนะครับผมทุ่งข้าวเหลืองอร่ามห่านคู่เกิดความแช่มชื่น หนึ่งดาบการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การชิงไหวชิงพริบการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผันนะครับผมไฮเปอร์เพนเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชู มีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินนะครับผมนะครับอะไรบางอย่างที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันบอกได้เลยว่าสองเหรียญบังเกิดในโชคชะตา ท่านจะเกิดความสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆชิงไหวชิงพริบการแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบท่านได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างตัวท่านเป็นพิเศษอำนาจบารมีวาสนานะครับเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำสังเกตในดวงชะตาจะเปิดต่อไม่เปิดก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเพราะว่าท่านจะต้องรู้สึกในลักษณะดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไร นะครับท่านจะรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกในมีการมีอำนาจบารมีวาสนาครับผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม จิตใจที่อ่อนโยนจิตใจที่แปรเปลี่ยนแปรผันจะทำให้ท่านนะครับผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะค้นพบ วงล้อแห่งวัฏจักรนะครับ Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเลือกจะไปเลือกทางซ้ายดีหรือไปทางขวา นะครับผมหรือว่าท่านจะเลือกไปทางไหนก็ตาม นะครับแสงสว่างปู่ฤาษีจะส่องแสงนำทางมาให้นะครับเมถุนโดดดวงโดดเด่นอำนาจบารมีวาสนาอย่าไปสนใจกับคนชิงไหวชิงพริบนะครับท่านอยู่กับของท่านอยู่กับตัวของท่านท่านจะได้ค้นพบในสิ่งที่ใช่ในสิ่งที่เจอมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านมีอยู่แล้วไปไหนใครก็รักใครก็หลงอยู่ให้เป็นปรับปรุงแปรเปลี่ยนพัฒนาแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดรับพลังบวกไปจัดหนักจัดเต็ม รวยรวยรวย ครับผม ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับสนับสนุนมอซันได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับขอให้ทุกคนพบกับความสุขในเมื่ออะไรบางอย่างเข้ามาท่านควรที่จะต้องหลบปลีกให้ดีนะครับสวัสดีครับ